แก้วมากินพริก uh, ว no, ่ฮ uh, ัลโหลดุงดมันถือมาพริกมาเถอะไอ้แก้วน้อยน้ำโชคน้ำโชคน้ำโชคน้น้ำโชคน้ำโชคสีน้ำโชคน้ำโชคมันไดนโชคอโชคเอออพี่จาจาอน้ำโชคจ้ากันจ้าอีจุิจุบิโอ้ก็หมอไมุ่บจ ม็ห้องก็เอยดเอดดิีกนก็อยู่หัวเดมเออะซ้อนกับมาอุกนี่มปลาเหมนกิาเนน้เหรอเป็นมืนเลยกาทา้งคนนาเมือนมันเตี้ยหกพีนะเจ้าอาน้ำโชคถอใส่ทุกมือหยับไหลเอยวันตี้นี่อะไรหินหมกพีมัเป็นรัมเหมืนเร เงียบเงียบเงียบเงีนะกินน่อกันนอนใน้กงเลยนอนในคอกันเะไรที่ตัวเนอร์แต่นอนจ้องปองในขี่ปองเห็นว่าเราเมื่อไงเงียบพางขินไปสามเพราะมันได้กินนะเพราะมัได้กินเงียบงยโวไปเดีย